เศรษฐีผู้ไม่หยุดเรียนรู้ คนที่มั่งคั่งที่สุดไม่ใช่ผู้ที่มีเงินในธนาคารมากที่สุด แต่เป็นผู้ที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ เศรษฐี ในศตวรรษที่ 21 คือผู้ที่เข้าใจว่าทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด คือความรู้และความสามารถในการปรับตัว เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านหนังสือวันละ 5 6 ชั่วโมง หรือ อีลอน มัสก์เรียนรู้ เรื่องจรวดและโอกาสด้วยตนเองก่อนก่อตั้ง SpaceX ผู้นำที่ประสบความสำเร็จ พวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้ ไม่รู้จบ พวกเขาเข้าใจว่า ตลาดเปลี่ยนแปลงเสมอ เทคโนโลยีพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน การเรียนรู้ตลอดชีวิตหมายถึงการพัฒนาความคิดที่เปิดกว้าง การรับข้อมูลจากแหล่งที่หลากหลาย และการกล้าทดลองสิ่งใหม่ๆ คนที่หยุดเรียนรู้คือคนที่เริ่มล่าหลัง แต่คนที่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องจะได้เปรียบเสมอ เพราะนี่คือความจริงที่น่าอัศจรรย์ของเศรษฐกิจยุคดิจิทัล ความรู้เป็นทรัพยากรเพียงอย่างเดียว ที่ยิ่งแบ่งปันกันยิ่งเพิ่มขึ้น